นายก นายก งดสวยกันแป๊บนึง สาวๆ เป็นท่าเด้ ตอนแรกนึกว่าเรือน้อย ครับ
ใส่ได้ไม่หมดแล้วไง ทำไมไม่เอาตอเตอร์มาด้วย
ค่อยๆ เลย ค่อยๆ เลย บอกจะเพชรเลย
บอกกินคอลลาเจนดีอยู่ดอกข้อเข่า ดี ได้ดี
ใช่ไง เขาไม่ขึ้นแล้วก็
มา
เขาอยากถ่ายจากข้างบนด้วยซ้ำ
มา มา จ้องมา จ้องแฮงๆ เนี่ย
เออ จ้องแฮงเลย
กัดแฮงเลยเนาะ
แฮงละบัว ก็แฮงย่าน นั่นเห็นไหม ก้าวยาว ก้าวยาว ก้าวใหญ่
ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้น
โอ้ย
โอ้ย เอา พี่พิมพ์เดินมาเลย เอา ใกล้รับเนี่ย เอาไปตา ขึ้น ขึ้น งดสวยแป๊บหนึ่งมึงอะ อุ้ย เอามานี่ มา มา เร็วๆ งดสวยก่อนลูกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะตกเรือ เออ เอาไป ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวตก
ไปอยู่ข้างในก็ได้
ไป ไป ครับผม ขึ้นไปทางเทิง
ตัวเล็กเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน ตัวเล็ก เข้าไป เข้าไป ตัวเล็กเข้าไปข้างใน ส่งให้คุยได้เจ้ามานะพี่
นั่ง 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 เข้าไปเนินน้ำ
เพิ่นอยากไปเป็นนายสจ๊วต อยากไปเป็นกัปตัน
นะครับ
ช่วงท้ายเพิ่นว่าบ่ให้ช่วงท้ายขึ้นมา
ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาโกย
เดี๋ยว ให้ตำรวจบอกคนเลยจะทันหรอก
เมมลุงอั๋นเต็มแล้วครับ
เนี่ยถุงพลาสติก ได้ เนี่ยเอาถุงพลาสติกออก จะได้เห็น เออ
ไปแข่งเนี่ยญี่ปุ่น 50 คน ผู้เป็นเฮียน้อย ลำฮัดลำเลียงนั่นเนี่ย
วัดสวยสักพัก กลัวตกน้ำ